ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระสังที่อาศัยอยู่ในหอยสังโผล่มา วันนี้ พระนางจันเทวี แม่พระนางจันเทวีออกไปป่าดูซิพญาอยู่ไหม โอเคไม่มี เอ๊ะนั่นมันเจ้าไก่นี่มาทำอะไรเนี่ยตายแล้วตายแล้วต้องเอาไม้ มาตีหน่อยละไปแล้วไปแล้ว นี่เจ้าไก่ไปตรงนี้นะกระบากกระบากกระบากไปไปไป ดูสิข้าวแม่ข้าหกหมดเลย เดี๋ยวช่วย แม่ข้าเก็บดีกว่าสงสารแม่จริงๆ เคเข้าบ้านไปลาได้ดีลาลาลาดีลาลา ออกจากบ้านแล้วทีนี้มาช่วยแม่ข้าเก็บข้าวข้างนอกกันลาได้ดีลา ลาลา อุ้ยตายแล้ว แม่พระนางจันเทวีจะมาแล้วรีบออกในหอยสังก่อนดีกว่า แอบแอบแอบ แอบ